Three, two, one, go!
โอ้รัฐทุยพร้อมสำหรับวันใหม่ที่สดใสหรือยัง
เพื่อนกูกลับมาแล้วหมอบอกว่า
วิ่งสุดชีวิตเลย
วิ่งเดี๋ยวหมายความว่ายังไงวะ อ่าทำไมชีวิตกูซวยแบบนี้เนี่ย โอเคพอได้แล้ว อาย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 พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ถึงเวลาตายแล้วไอ้ตัวก้อนขน โอ้ใช่ มีรักเขาก็เตือนมาว่าเมื่อราชินีตกอยู่ในอันตรายแฮมสเตอร์ที่ถูกเลือกจะขยายกล้ามเนื้อแล้วกลายเป็นผู้พิทักษ์ราชินี ถึงเวลาสูญพันธุ์แล้วไอ้พวกแฮมทาโร่ทุเรศ